เนี่ยเปิดตัวมาอย่างครึ้มเป็นครึ้ม
เออ
เพราะว่าอะไรวันนี้เราจะคุยกันเรื่องจริงจังดีกูมีโพยด้วย
เออเออ ยิบย่อ
ยิบย่อย
ย ยิบย่อยวันนี้นะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าหนัง top five ของพวกเราคืออะไรนะคะ
Top five
ยากมากนะคะทุกคน ไม่ใช่เพราะคิดไม่ออกนะ ยากเพราะว่ามันเลือกไม่ได้
มันเยอะ
จริงๆบี้แอบคัดมาแล้วเพราะบี้เป็นคนรู้ธีมก่อน
อ๋อใช่ฉันสินะที่ต้องมาทำเมื่อกี้เราก็จดไปแบบโลกๆบนโพย
ไม่แบบว่า หลังๆพยายามจะคิดวิธีใหม่ในการถ่ายรายการค่ะ คือจะไม่ยอมบอกเขาก่อนว่าจะถ่ายอะไร จะได้มีความตื่นเต้นและมีความสด
หนัง Top five ในดวงใจของยิปซีแล้วก็ยิปโซนะคะของโซมีประเภทเฉพาะเจาะจงเลยไหมว่าส่วนใหญ่จะไปขลุกอยู่กับประเภทนี้
เฮ้ยเราไม่บอกก่อนดิว่ามันจะเป็นแบบหนังธีมประมาณไหน เพราะว่าการที่เราเฉลยแต่ละเรื่องออกมา มันเป็นการเฉลยสันดานของพวกเราออกมาเว้ย ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ เราจะเดากันก่อนว่าห้าเรื่องของแต่ละคนคืออะไร
เฮ้ยโซยากไป
อย่างน้อยเดาสักประมาณสองเรื่องก็ได้
Inception
Black Swan
Titanic
Closer
เล่นอะไรดีกว่า เล่นเลย
เรื่องแรก
ใครก่อน
เจ๊
เชียโยนมาที่กูอีกนอกจากกูจะไม่รู้ topic วันนี้มันให้กูเปิดก่อนได้ดีเพราะว่ายังไงเรื่องนี้เคยพูดถึงบ่อยแล้วยังไงก็ต้องยังมีเขานะคะเราขอมอบให้แก่ Sound Effect
ดุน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 ไม่ได้เดี๋ยวติดติดก็ติด
เราขอยกให้กับ Black Swan ค่ะ มึงเป็นนาตาลีเหรอ ก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ depend on การแสดงของนาตาลีล้วนๆเลยเรื่องนั้น แล้วนางน่าจะได้รางวัลด้วยนะ
เออ
ซึ่งสมควรแล้วเขาต้องได้รางวัลสิ
เออ
เพราะเขาเล่นดีมากๆเลยเธอ ใครยังไม่เคยดูนะคะ จะ spoil เลย นางเป็นนักบัลเล่ต์แล้วนางมีการเหมือนจะเห็นภาพหลอนหรือเปล่า คนดูก็จะงงๆ
เออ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 
หนังผีหรือเปล่า หรือว่าอะไร หรือนางมีสองบุคลิกหรือไบโพล่าหรือเปล่า บางซีนก็เหมือนจะเป็นจิตปรุงแต่งเป็นจิตคิดไปเอง บางซีนก็เหมือนจะจริงจริงไม่จริงอย่ารู้สึกแบบ
เออ อ่ามันมันมันเล่นกับกับสมองของเราใช่ใช่
จิต มันคือจิต ซึ่งเราชอบอะไรที่มันจิต
จิตเพราะเราเป็นคนจิต
จิตใจจี
อ๋อดีดีหรือเปล่าต้องหาหมอ
ชอบมากชอบมาก สวยด้วยคือเขาสวยทุกเรื่องอยู่แล้วแต่เรื่องนี้มันเหมือนไม่รู้อะชอบอะ
หนังเรื่องแรกนะคะคือ Truman Show ค่ะ จิมแคร์รีเล่นนี้จะค่อนข้างผูกพันกับหนังที่มีความเกี่ยวข้องกับการตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตของพวกเราเอง
เป็นคนขี้สงสัย
สงสัยอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าที่เราใช้ชีวิตอยู่มันมีแค่นี้หรอ
อืม อืม
Truman Show นะคะเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ดูเหมือนจะ perfect เปิดฉากออกมาจะเป็นเขาแม่งเปิดประตูบ้านออกมานกร้องบินหันไปอ่ะจะเจอเพื่อนบ้านอยู่เสมอแล้วทั้งคู่ก็จะทักกันแบบว่า Hi neighbor Hi neighbor อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะออกไปทำงานเว้ยทำงานที่เดิมแล้วทุกคนจะปฏิบัติต่อกันด้วยความ
เออ เออ อืม
nice ที่สุดเหมือนเป็นชีวิตภาพฝันของทุกคนจริงๆอะแต่เขาว่าตังหงิดใจเว้ยตรงที่ว่าทำไมทุกอย่างมันดีไปหมดนั่นคือชีวิตของเขาที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กจนโตแต่มันไม่เคยมีความเปลี่ยนแปลงเลยแล้วมันเป็นการเฉลยต่อมาค่ะว่าคนทุกคนที่อยู่กับเขาบ้านทุกหลังเป็นเซตฉากหมดเพื่อนบ้านหรือแม้แต่เมียทุกคนเป็นนักแสดง
อืม เป็นนักแสดง
ประเด็นของเซตทั้งเซตทั้งหมดนะคะที่เป็นชีวิตของพระเอกจะฟังก์ชันต่อไปได้ถ้าเกิดพระเอกทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆต่อไปเรื่อยๆเว้ยแล้วพอวันหนึ่งเขาเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยที่ชีวิตที่กูอยู่นี่มันของจริงปะวะเขาตัดสินใจ ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน จากที่ปกติออกจากบ้านไปต้องเลี้ยวซ้าย สมมุตินะคะแทนที่จะเลี้ยวซ้าย เสือกแบบเหมือนกับขับรถแล้วเลี้ยวขวาทันที โอ้โห ทั้งเซตแตกตื่น ถ้าเกิดใครทำงานในวงการทุกอย่างจะเป็นคิวเหมือนกับว่าคิวนกบินคิว
ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะจักรยานปั่นมานะ
แล้วคนนี้คือยิ่งเขาทำเขายิ่งเห็นเว้ยว่า คือทุกคนแบบผิดธรรมชาติมากๆ ทุกคนไม่ได้ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าหลักๆเลยอะค่ะ ที่เขาเรียกว่า True Man Show เป็นเพราะว่า theme story ทั้งหมดอะคือตัวผู้ชายเองที่ชื่อว่า True Man เป็นเด็กทารกที่เกิดและโตในกองถ่ายกองถ่ายหนึ่งและชีวิตทั้งหมดของเขาทำไมถึงต้องถูกถ่าย เขาคือรายการ reality show รายการหนึ่งเท่านั้นเอง คือชีวิตทั้งหมดของเขาอะมีไว้ให้คนดูเว้ยมันดันไปแตะ question ที่ทำให้สงสัยว่าจริง ๆ แล้วชีวิตของเราจริง ๆ คืออะไรอะบิ๊กเคยสงสัยตั้งแต่เด็กจริงๆนะเว้ย
ว่า
ของจริงปะวะ
เฮ้ยโซโซไม่ได้เป็นคนเดียว
จริงๆ ใช่
นิกยังเป็นอยู่ เหมือนกันเลย
<laughs>
ทุกวันนี้นางยังคงสงสัยตลอดเวลาว่าชีวิตที่ใช้อยู่เนี่ย
เรื่องจริงปะวะมันมีหลายอย่างในโลกนี้ที่เราไม่เข้าใจ
จริงปะวะ
บางทีมันก็ทำให้บิ๊กสงสัยเหมือนกันว่า ถ้าเกิดเอาถามจริงๆเลยว่าชีวิตที่เราใช้อยู่จริง ๆ แล้วอ่ะ มันเป็น storyline สำหรับอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ล้ำลึกลึกซึ้ง
ยิ่งฟังยิ่ง
กลับมาที่ข้อที่สองของเรา Gone Girl ว้า
โอ้ เฮ้ยมันดูเป็นหนังที่เจจะชอบจริงๆเว้ยคือมันดูเป็นหนังแบบ
ยังคงวนเวียนอยู่กับความจิตข้าวๆลวกๆ Gone Girl เป็นเรื่องของอยู่ดีๆ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักเขียนโด่งดังเขาหายตัวไปตำรวจก็มาตรวจบ้านสิ ตรวจไปตรวจมาทำไมตรงนี้มีเศษกระจกเช็คดู อ้าว มีเลือด ความสงสัยเริ่มพุ่งไปที่ใครทันที
หัว
ผัวผัวต้องเป็นคนทำให้เมียหายไปแน่ๆแล้วก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง
เออ
คนดูก็จะเริ่มเดา เนื้อเรื่องก็จะดำเนินไป ผัวที่ดูเหมือนจะเป็นคนดีก็เริ่มดูเป็นคน asshole ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความนิสัยเห็นแก่ตัวไอสัตว์เสือกมีชู้อีก
<laughs>
เป็นผู้หญิงโอ้โหนมตุ้มนมใหญ่มาก เรื่องก็คือพลิกกลับกัน spoil สุดๆไปเลย ก็คือจริงๆแล้ว คุณนักเขียนชื่อดังคนนั้นซึ่งเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก เขาเป็นคนที่วางแผนให้ตัวเองหายไปเหมือนกับฉันถูกทำร้ายและถูกลักพาตัวทำไมถึงชอบเรื่องนี้หนึ่งก็คือชอบเนื้อเรื่องด้วย
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเราอะเคยดูหนังเรื่องเนี้ยพร้อมกันกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรก็ตาม
อืม
ความเห็นน่ะเหมือนแบบแม่งถูกแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนมาก มันจะมีฉากหนึ่งคือตอนที่คุณสามีนะคะเขาจีบกันกับเอมี่ซึ่งเป็นนางเอกใหม่ๆ
อ่า เออ
แล้วมันก็จะมีแบบ Sugar Storm ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเรื่องมันเป็นโรงงานน้ำตาลมันมี
อืม
Sugar Storm แบบหยดลงมาบนจมูก ติ้งติ้งตรงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เช็ดให้แล้วก็เหมือนทำเป็นให้จุบอะไรเงี้ยเป็นซีนน่ารักทีนี้ซีนนี้ที่ถูกปรากฏตัวอีกรอบหนึ่งตอนที่เอมี่เนี่ยเขารู้แล้วว่าผู้ชายนอกใจเขาเป็นโรงงานน้ำตาลอันเดิมเลย
เออเออเออ เออเออเออ
แล้วก็เป็นเบนเอฟเฟกเดินออกมากับผู้หญิงคนนั้นนะคะ
เออ
แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับที่เคยกระทำกับเมีย
เออ กับเมีย อ๋อ
ตอนนั้นเฉลยปุ๊บแล้วผู้หญิงทุกคนทำหน้าแบบที่โซทำเมื่อกี้เลยก็คือ แบบเชี่ยไม่ได้ว่ะ
ก็เลยจัดการแม่งเลยอย่างเงี้ยอ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของทุกสิ่งอย่างแต่ทีเนี้ยประเด็นนี้แหละผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันรู้สึกไม่เหมือนกันเลยเถียงกับเพื่อนที่เป็นคนดูผู้ชายอีกหลายคนมากๆผู้ชายงงว่าแบบฮะ
ถ้าเป็นผู้ชายนะจะคิดว่าการที่ไปมี affair หรือไปมี sexual relationship อะ
ใช่
จะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงไม่คือจบแล้วแต่จริงๆมันไม่เชิงการที่นอกใจและไปมี sexual intercourse กับคนอื่นยังไงก็ผิดนะคะไม่ได้บอกว่ามันผิดน้อยกว่านะคะแต่สิ่งที่มันจี๊ดใจมากกว่าคือการชี้ทางจิตใจอันนี้คือสิ่งที่มันทำให้คนอีกคนนึงรับรู้ได้มากกว่าว่าเขาเล่นตลกกับความรักของเราอะ
อืม อืม ใช่ก็คือเป็นเรื่องที่เจรู้สึกว่าสนุกมากในการที่จะดีเบตแล้วก็สนุกด้วยกับการแก้แค้นของอีเอมี่นะคะเพราะว่านางก็ไปสุดจริงๆซึ่งเราเป็นคนชอบคนที่สู้ชีวิตมากถึงแม้ว่าเขาจะสู้ในทางที่ผิดก็ตามเมื่อเห็นฉากที่มันตีขวดแล้วเอาขวดมายัดที่ช่องคลอดของตัวเองเพื่อสร้างซีนว่าฉันถูกข่มขืนนะอันนั้นก็คือโหดจัดแต่กูดูแล้วกูเป็นไงฮึกเหิม
เออ อืม อ่ะ อ่ะจ้ะจ้ะ จ้ะ เจเจมันออกได้ปะวะ
คนเขาก็ดูกันไปหมดแล้วว่าถูก on air ฉายทั่วโลกจริง
เรารู้สึกผิดเลยกับการที่บอกว่าแสดงออกถึงสันดานของคนดู
ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนชอบหนังที่มีความ dark และโชว์สิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะเป็นได้ทำได้หรือเบื้องลึกจิตใจและความน่าเกลียดของมนุษย์เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คือความจริงไอซีนเปิดกับซีนปิดก็ดีมากๆนะซีนที่แบบนางแบบเงยหน้าขึ้นมามองอีกทีฉันว่าเขาสื่อสารทางด้านสายตาได้ดีเยี่ยม
สุดยอดมากปรบมือมากปรบมือมากค่ะเรื่องที่สองของวีนะคะเมื่อกี้เจเดามาว่า
ปรบมือ ค่ะ
Inception ปะ
อืม
ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงมีกลิ่นกลิ่นรสชาติคล้ายๆกันแต่หนังสมัยก่อนให้เดาอีกรอบหนึ่ง
อืม What Dreams May Come
เก่งมาก ใช่ชอบมากตั้งแต่เด็กแล้วมันยังฝังใจจนถึงตอนโตคือเป็นหนั้งที่โรบินวิลเลียมเล่น What Dreams May Come เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะตัว
โอ ดีดีดี
main หลักตัวละครหลักจะเป็นสามีมีภรรยาแล้วก็มีลูก key หลักก็คือว่าเขาไปประสบอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บตายตามเส้นเรื่องอะนะเขาเป็นคนจิตใจดีทำดีช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดเขาก็ได้ไปสวรรค์สวยเหมือนกับภาพวาดที่อยู่ในบ้านเขาคือหนังเรื่องนี้ทุกคนมันสวยมากจริงๆค่ะมันกึ่งแอนิเมชันเพราะว่าสวรรค์ที่พระเอกเข้าไปอยู่อะมันเป็นสถานที่ที่สวยแบบสวยเกินจริงแล้วเขาผสมเอาเทคนิคของการวาดรูปของโมเน่อะไรเงี้ยเข้าไปด้วยคือฉากต้นไม้อะมันเป็นเหมือนทำจากภาพวาดอะ
ใช่ ใช่มันเป็น brush stroke
แต่สิ่งที่บีรู้สึกชอบหนักไปกว่านั้นคือตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาไปใช้ชีวิตบนสวรรค์ไปไปมามามารู้ตัวอีกทีนึงว่าเมียเหมือน depress รับไม่ได้ทนไม่ไหวที่สามีตายไปแล้ว
อ๋อฆ่าตัวตายปะ
เขาเหมือนจะฆ่าตัวตายตามหลักศาสนาคริสต์ก็คือถ้าเกิดคุณฆ่าตัวตายเมื่อไหร่อะค่ะก็คือคุณลงนรกทันทีแล้วพระเอกณตอนนั้นน่ะก็เลยตัดสินใจว่าตัวเองจะไปช่วยเมียตัวเองจากนรกเรื่องเนี้ยมันตีความสวรรค์และนรกในแบบที่บีรู้สึกว่ามันเปิดกว้างนรกของเมียเขาไม่ใช่สถานที่ที่มีใครมาทำอะไรเขาหรือโดนลงโทษอะไรเลยแต่มีเขาแค่คนเดียวที่นั่งอยู่ในบ้านหลังเดิมที่อยู่ในความเศร้าที่เสียแบบสามีตัวเองไปอันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆที่ทำให้บีรู้สึกว่าเนี่ยที่เขาบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
เออ ลงนรก เออ เออ โอ้
มัน down มันหดหู่ มันโกรธ มันอะไรก็ตามนั่นคือนรกที่แท้จริง ในมุมของ execution ของการทำหนังอีกที่เขาเอาเรื่องนี้มาโยงกับเรื่องประวัติของกรีก goddess หรืออะไรบางอย่างที่ Hercules เอาไปทำด้วยที่เหมือนกับมีคนจาก heaven ที่พยายามจะไปช่วยคนรักตัวเองในใน purgatory อ่ะ
Hercules พยายามไปช่วยนางเอกในเรื่องเหมือนกัน
ใช่ในนรกที่หมุนอยู่ใช่บีรู้สึกว่านี่มันเป็นหนึ่งในหนังที่โอ้โหคุณภาพมากสำหรับบี
จากข้างล่างใช่ เฮ้ยชอบชอบชอบสนุกว่ะเฮ้ยกูกูไปต่อไม่ถูกแล้วเอาอย่างงี้พูดตรงๆนะ
ตัดอารมณ์ไหมล่ะตัดอารมณ์บ้าง
คือห้าเรื่องอ่ะมันไม่ใช่ไม่มีนะ แต่คือแค่สองเรื่องที่พูดไปก็อายแล้ว <laughs> เข้าใจใช่ปะเพราะที่เหลือคล้ายกันหมดเลย
เออ คือจริงๆเราก็เรื่องหนังคล้ายๆกันหมดอยู่แล้วอ่ะ
อะไหนๆก็ไหนๆการยอมรับความจริงมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ตาย
เออเอาสิ
อ่ะมีหนังไทยโผล่ขึ้นมาเรื่องหนึ่งให้เดาเดามามั่วๆเลยสักสองสามเรื่อง
เป็นชู้กับผี
มันมีหนังเรื่องนั้นอยู่ในประวัติศาสตร์ด้วยเหรอจริงมันเนี่ยขอโทษไม่เคยดู
มี มี พี่โดนเล่นเออ
ไม่เคยดูเพราะว่าไม่ค่อยชอบกล้าดูหนังผีเท่าไหร่
เฉือนไม่ใช่
อ๋อเพราะมันดูโรคจิต
พอไปดูโรคจิตใช่เออใบเลย
ไม่ใช่ เจ๊ใบให้นางเอกคือพลอยเชอร์มานนี่เพราะชอบพลอยเชอร์มาน
มีทำไหม
เชี่ยมีถ้ำปะวะเหมือนจะมีเพราะก็มีฉากป่าพีเรียดพีเรียด
พี่พี่อนันดาเล่นปะ
ต้องเดาถูกแน่ๆเลย
บีจำชื่อไม่ได้เว้ย
ต้องเดาถูกแน่ๆเลยเรื่องนั้นแหละ
ใช่บีรู้ว่าคืออันนั้นน่ะที่เป็นอย่างเงี้ยตายด้วยกันเถอะแต่ว่าที่ลากศพกูไปเถอะแต่ว่า
ถู
แต่บีจำชื่อไม่ได้เว้ยชื่ออะไรอ่ะ
ก ชั่วฟ้าดินสลา
โอเค
ยมาถูกทางไหมคุณมาถูกทาง
ตายกูเหอะตายกูเหอะ
มันก็เป็นหนังที่โชว์ให้เห็นถึงกิเลสแล้วก็ความน่าเกลียดของจิตใจมนุษย์อีกนั่นแหละ
อืมอืม
ก็คือเป็นเรื่องของที่พลอยเชอร์มานเนี่ยเขาแต่งงานแล้วกับเหมือนท่านขุนหรืออะไรสักอย่าง เป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ทีนี้พระเอกจะชื่อว่าซางมองคือพี่อนันดา เขาเนี่ยถือว่ามีฐานะเป็นหลาน
อืม
หรืออะไรสักอย่างที่เป็นน้องกว่าของพี่พลอยเชอร์มาน
เออเออเออ
ไปไปมามาได้กันในป่าในน้ำกูจำได้เพราะว่าตอนที่สอบแบบมีถ้ำไหมกูรู้สึกแบบถ้ำไหมไม่รู้แต่รู้ว่ามีน้ำมีน้ำตกเพราะว่ามันได้กันในนั้นโอเคก็
เออเออ นั่นคือจุดจำของยิปซี่
ไม่ใช่จุดจำคืออันนี้ทุกคนต้องจำอันนี้ก็คือ
โอเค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  เพลงจีซูตึ๊ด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 
ไม่ใช่ พอได้กันเสร็จแน่นอนมันคือการผิดประเพณีมากๆนะคะ
มีผิดผีเออ
นางก็โดนลงโทษ คนที่ลงโทษนางแน่นอนท่านขุนนะเขาก็ต้องโมโหอยู่แล้วแบบมึงมีชู้แถมทำให้กูเสียหน้าอีก ทีนี้แทนที่นางจะโดนประหารตัดหัวทั่วไปไม่นะคะ ท่านขุนน่ะก็เป็นแซบท่านขุนก็เลยครีเอทีฟคิดการลงโทษออกมาว่าไหนมึงสองคนน่ะรักกันมากใช่ไหมงั้นมึงอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไปเลยก็เลยเอาอีโซ่เนี่ยอีของมือมา
เออกุญแจมือกุญแจมือ
กุญแจมือคล้องที่มือของสองคนไว้นะคะให้เขาต้องอยู่ติดกันตลอดเวลาแรกๆนางดีใจนางก็รู้สึกว่านางอินนางรักกันจริงๆรักมีความสุขคลอเคลียร์ผ่านไปไม่นานหมดโปรสันดานออกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มไม่มีสเปซเป็นของตัวเองทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญไม่พอใจมันมีฉากหนึ่งเลยที่จำได้คือเหมือนมีคนหนึ่งพยายามจะลุกไปขี้อ่ะอีกคนหนึ่งถ้านอนอยู่ก็ต้องตื่นมาด้วยสุดท้ายก็แน่นอนไม่ work ก็คือหนังมันก็ทำออกมาให้เห็นแหละว่าสองคนเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นจนที่สุดก็ มีคนใดคนหนึ่งตายแต่จะเป็นซางหมองหรือจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่พี่พลอยเล่นไปหาดูเอาเองจ้ะ <laughs> พูดให้มันน่าตื่นเต้นพออะไรรู้ป่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
จำไม่ได้
เฮ้ยมันพูดถึงเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ในเรื่องของคู่ได้ดีมาก การให้คำสาบานของคนสมัยก่อนด้วยที่บอกว่าจะรักกันชั่วฟ้าดินสลาย
อืม ชั่วฟ้าดินสลาย
เนี่ยยังไม่ทันชั่วฟ้าดินสลายแค่คนอยู่ด้วยกันยังไม่ทันสลายไปสักคนหนึ่งอะ
อืม
เอาจริงๆวิธีการลงโทษของเขาเนี่ยแม่งก็เป็น case study ให้หลายๆคนได้จริงๆอะแม่งโหดจริง
อืม
รางวัลที่ได้จากที่สามไปนะคะ นั่นก็คือ The Grand Budapest Hotel ค่ะ
เฮ้ยเชี่ยเหรอ
บีชอบมาก คือผู้กำกับคนนี้ชื่อว่าเวสแอนเดอร์สันนะคะ คือเป็นคนที่ทำหนังออกมาได้อย่างโคตรจะมี
ค่ะ
character เหมือนมันถูกจริตบีมากอะโดยเฉพาะเรื่องนี้ที่บีดูเป็นเรื่องแรกนะคะ จะเป็นหนังที่ visual สวยมาก แบบที่มันขนานนามกันเลยนะ ว่าหนังเวสแอนเดอร์สันนะ คือหนังที่มหัศจรรย์ตรงที่ว่าไม่ว่าคุณจะ pause ตรงไหนภาพ pause นั้นสามารถกลายเป็นโปสเตอร์หนังได้หมด
ว้าว
หนังเรื่องเนี้ยเอาตรงบี้อธิบายไม่ถูกเว้ยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบีแค่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของ concierge คนหนึ่งคือเป็นคนที่ดูแลโรงแรมอะค่ะกับชีวิตของเขาที่เหมือนกับเกิดเหตุวุ่นวายขึ้น
อืม
แล้วเขาจะต้องเดินทางไปมากับ lobby boy อะคือเด็กถือกระเป๋า คือเส้นเรื่องไม่ได้มีอะไรมากแต่อยากจะให้ไปดูเรื่องของจังหวะ comedy ในเรื่อง และภาพนี่มันเป็นอะไรที่ to die for
เออแต่ภาพสวยจริงๆนะ
การถ่ายทำของเขามันน่าชื่นชมมาก เวลาที่เราถ่ายหนังอะเราก็จะเข้าไปอยู่ในบ้าน ก็จะมีฉากเท่าไซส์มนุษย์ด้วย แล้วเขาจะทำฉากไซส์เล็กเหมือนกับฉากโมเดลอะขึ้นมาถ่ายแล้วตัดซ้อนอะขอขึ้นภาพ Grand Budapest Hotel นะคะ คือตัว hotel เองอันเนี้ยไม่ใช่ hotel ที่สามารถเข้าไปอยู่ได้ ไม่ใช่สถานที่จริงนะ เป็นโมเดลที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วถ่ายเอา ของจริงมันมีอยู่แค่เนี้ย
จริงปะเนี่ย
ใช่ แต่เขาถ่ายแล้วเอามาตัดต่อซะจนเราคิดว่าสถานที่นั้นมีอยู่จริง คือเวลาที่เวสแอนเดอร์สันทำหนังอะภาพของเขาฉากของเขามันทั้งจริงและทั้งไม่จริง
สับสนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
สับสนสับสน
เพราะว่าถ้าสถานที่นั้นไม่จริงไปเลยเขาทำ ซี จี ก็ได้ถูกปะแต่เขาไม่ยอมเว้ยเขาจะเอาจริงด้วยคือทำเป็นแค่โมเดลที่มีอยู่จริง แต่มันไม่ใช่ของจริงมากพอที่จะเข้าไปอยู่ได้
โอ้
คือบีเลยรู้สึกว่าบีนิยามคำของเขาคือคำว่า real surreal
โซควรจะไปร่วมงานกับเกจูโนวาช่วยเขาแต่งเพลงก็ได้ช่วยเขาคิดชื่อเพลงก็ได้น่าจะไปด้วยกันได้ดีดูแบบย้อนแย้งและสับสนเอ๊ะจริงไม่จริงนะจะ
เฮ้ยแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยทุกคน มันเป็นหนังที่บีอธิบายไม่ถูกเว้ยแต่ว่าทุกคนต้องไปดูเองใครชอบคือชอบใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่บีชอบมาก
อืม ข้อที่เท่าไหร่แล้ววะ
ไม่รู้อะ
สี่ปะ
ทายเจสี่
Jurassic Park ภาคแร
น้อยอุ้ยเกลียดมากเลยอะ
ก โซ
กลัวไปไม่ชอบ
ธีมพาร์คตอนที่รถกำลังเข้าไปอ่ะมันจำมาถึงทุกวันนี้ซึ่งสมัยเด็กๆใครบ้างที่จะไม่ตกใจและอลังการและว้าวไปกับไดโนเสาร์มีชีวิตและดูมีชีวิตจริงๆมันคือเรื่องแรกเลยนะที่มีคนเอามาทำมันเหมือนมันเป็นอะไรที่รู้สึก
ใจ
attach กับวัยเด็กว่ามันเป็นหนังที่เจ๋งดีเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่เริ่มนะคะแต่ว่าภาคหลังๆบางอันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแล้ว
จะให้ไปช่วยตีความ
ตีความอะไรอีกบางทีมันก็ไม่ต้องตีความก็ได้
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจตีความเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยแม่งเป็นจริตคนที่กลัวอะไรแบบเนี้ยอย่างดีอะคือบิ๊บอะกลัวการโดนกินจากสัตว์ทุกประเภทเว้ยเจ๊เจ๊
แต่โซก็อยากให้โปเกมอนมีจริงไม่ใช่หรอ
แต่มันไม่ได้แดกพี่นี่
โซจะรู้ได้ยังไงโปเกมอนที่ดุมันก็มี
บีเข้าใจแต่บีจะมีโปเกมอนของตัวเองเอาไว้ปกป้องตัวเองบีจะมีเพื่อนโปเกมอนที่เป็นเพื่อน
โปเกมอนที่เธอเลือกเป็นเพื่อนน่ะมันเป็นโปเกมอนอ่อนๆทั้งนั้นสู้ตัวที่เก่งไม่ได้หรอก
เจไม่เคยเห็นโปเกมอนทีมบี อี พี หน้าเราจะมาดูโปเกมอนทีมยิปโซ ที่เห็นหน้าอย่างนี้ว่ากูดูเลือกตัวที่น่ารักไหม เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า classic team ของยิปโซคืออะไร
กูกลับมาตีความหนังก่อนจะตีอะไรไหมเออ
ความหนังก็คือ เนี่ยมันเป็น fear อย่างหนึ่งเว้ยบีแม่งชอบกลัวมนุษย์ที่แม่งทะเยอทะยานจนไม่ฉลาด คือสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อฆ่าตัวเองอีกทีหนึ่งเจเข้าใจว่า
อ่ะเหมือนพวกแบบสร้างเอเลี่ยนเข้าใจ
มั่นใจเกินตัวเข้าใจว่ามั่นใจว่าคุมได้ชอบ
เออ
play God
อยากเป็นพระเจ้าอ่ะ
ใครก็ตามนะที่ชอบ play God จะโดนแดกหมด มันคือวงจรของธรรมชาติ
ไม่เคยคิดถึงมันในมุมนี้เลย
เอาเหรอทำไมกูคิดตลอดเลยอะ
ดูเอาเพลินอย่างเดียวเลยอ่ะข้อที่สี่อะไร
เออ คือเรื่องที่ชื่อว่า Dogville เจไม่คุ้นแน่นอนเป็นหนังของผู้กำกับที่ชื่อจริงๆแล้วเขาอ่านว่าอะไรบิ๊ไม่รู้เหมือนจะเป็นหนังฝรั่งเศส
ไม่รู้จัก
แต่ว่าบิ๊อ่านว่า Lars von Trier คนนี้ขึ้นชื่อมากในเรื่องของการทำหนังที่แม่งโคตร dark และก็ surreal อีกแล้วกูชอบอะไร surreal หนังเรื่องนี้ผู้นำแสดงนะคะคือนิโคลคิดแมนหนังทั้งเรื่องนะ ฉากอะอยู่บนพื้นสีออกดำๆเรียบๆเหมือนพื้นละครเวที ไม่มีฉากเลย มีแค่คนที่ยืนอยู่บนพื้นละครเวทีอันนั้นเป็นตัวละครแต่งตัว
ทั้งเรื่องเหรอ
ทั้งเรื่องแล้วบ้านทุกหลังห้องทุกห้องถูกแบ่งด้วยชอล์กเขียนตรงพื้น แล้วนักแสดงทุกคนเหมือนจะเปิดประตูเข้าไปในบ้านหลังนี้ซึ่งไม่มีบ้านด้วยนะ คือเป็นอากาศเปล่าๆ แล้วคราวนี้ด้านล่างเขียนเป็นชอล์กว่าตรงนี้คือบ้านแล้วนะ ตรงนี้คือประตู ทุกคนต้องเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็จะใส่เสียงเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปในประตู พออยู่นอกบ้านเราก็จะ pretend ว่าเราไม่ได้ยินเสียงที่อยู่ในบ้าน หนังทั้งเรื่องคือให้คนเล่นเหมือนเล่นละครเวที
อืม
อยู่บนเวทีเลย
เออชื่อเจ๋งว่ะ
เจ๋งมาก ตอนแรกพี่เข้าไปดู เฮ้ย อะไรกันวะทำไมแบบคนมันทำอะไรอย่างนี้ได้ แล้วนักแสดงทุกคนเล่นอย่างสุดยอดมากๆ แต่มันไม่ใช่แค่ลูกเล่นเว้ย คอนเซปต์มันต้องแข็งแรงด้วย คอนเซปต์ของเขาอะเป็นคำว่า Dogville คือผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตของตัวเอง ที่รู้สึกว่าวุ่นวาย เต็มไปด้วยคนแย่ๆ เต็มไปด้วยความ violent และ hostile เหมือนกับว่าความโหดร้ายของผู้คนในเมือง ตัดสินใจหนีออกมา มาอยู่ใน small town เล็กๆ พอเพียงอะทุกคนผิวเผินก็จะดูเหมือนเป็นชาวนาชาวบ้าน ก็คือ open arm ต้อนรับเขาอย่างดี เขาก็เริ่ม blend in เริ่มใช้ชีวิตกับชาวบ้าน เริ่มช่วยงานทำสวนทำไปทำมาสันดานแต่ละคนเริ่มออก เริ่มมีการเมาส์กัน เริ่มมีการแข่งแย่งชิงดี เริ่มมีการ abuse จนไปถึงจุดหนึ่งที่ผู้หญิงอะโดนคนทั้งหมู่บ้าน gang up รุมกล่าวหา รุมกล่าวหาไม่พอโดน sexual harass หนังเรื่องนี้กำลังพูดถึงเรื่องคนทุกๆ คนนะคะ มันมี nature ที่คล้ายๆกัน มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะหนีจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งโดยคาดหวังว่าแค่เพียงเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กๆอะคนจะเป็นคนที่ดีกว่า
อ่า
เขากำลังบอกว่าพื้นฐานจิตใจของคนเราอะและพื้นฐานสัญชาตญาณอะไรบางอย่างของคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเขาเจอจะแตกต่างกันยังไง ไม่ว่าจะพูดกันคนละภาษา ไม่ว่าหน้าตาของที่อยู่ของเราจะเป็นยังไง พื้นฐานจิตใจของคนเราและ animalistic instinct ของคนเราจะเหมือนเหมือนกัน
อืม ก็ประมาณนี้แหละอืม
ใช่เขาถึงเรียกว่า dog will คนทุกคนนะมีสัญชาตญาณของ สุนัขเหมือนกันเข้าใจปะ
ก็คือความเป็นสัตว์นั่นแหละเนาะ
ใช่ แล้วสุดท้ายแล้วพอนางเอกไม่โดน abuse หนักๆ มันมาเฉลยตอนหลังเว้ยอันนี้ spoil นะคะ ว่านางเอกที่ดูเหมือนผู้หญิงคนรวยที่มาจากที่อื่น แล้วเป็นแบบ spoiled kid อะเป็นลูกมาเฟียเว้ย พอมันโดนคนในหมู่บ้านกระทำชำเราทุกอย่างซะจนมันอดทนแล้วอดทนอีก มันพยายามจะคิดว่ามันผิดเอง เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่มีทางที่จะผิดได้ จนถึงขั้นหนึ่งที่เขายอมรับแล้วว่า เฮ้ย คนทุกคนพื้นฐานเหมือนกันแหละ พ่อที่เป็นมาเฟียขับรถกลับมารับนางเอกเผาแม่งเลย
Burn the village
burn เลยจ้า
โอ้ burn baby burn
อาบุริอาบุริ คืออาบุริด็อกวิลตายหมู่คราวนี้ มึงเล่นผิดคนแล้ว
น่าดูจังเลยเรื่องเนี้ยซี
เออ มาดูเจน่าจะชอบนะใช่ใช่
เอฟ น่าจะชอบกดลงตะกร้าเลยจ้าปริ้ง
อ่ะข้อสุดท้ายของเจค่ะ
ตัดใจเลือกเรื่องนี้เลยเก่าหน่อยนะคะ ชื่อว่า Primal Fear เคยดูปะ
คุณมากแต่ว่าว่าพี่ไม่
เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเล่น แล้วก็มีริชาร์ดเกียร์ประทับใจการแสดงของเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหนังที่นานมาแล้วอะแล้วก็สำหรับยุคนั้นการที่จะมี
อืม
character แบบนี้เส้นเรื่องแบบนี้หรือว่าการแสดงประมาณนี้มันค่อนข้างน่าประทับใจและว้าวมาก ก็คือริชาร์ดเกียร์เนี่ยเขาเป็นทนายดังทนายเก่งไฟแรงเลยทีเนี้ยก็มีคดีหนึ่งที่เขามารับว่าจะว่าความให้
อืม
ไม่แน่ใจโจทก์หรือจำเลยว่าคนที่เป็นคนผิดอะจำเลยมั้งไม่รู้นะเราไม่ค่อยมีความรู้ด้านกฎหมายนะคะ <laughs> เขาเล่นโดยเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันเป็นเด็กคนหนึ่งที่เป็นคน innocent มาก พูดแล้วจะมีความแบบติดอ่างนิดหนึ่ง เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีเหมือนแบบฆาตกรรมโป๊ปบาทหลวงหรือพระสันตะปาปาอะไรประมาณนั้นนะคะทีเนี้ยทนายความเนี่ยมาเป็นคนดูแลเคสเคสนี้
อ๋ออ๋อ
มันก็รู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยบริสุทธิ์จริงๆ ไม่น่าจะเป็นคนที่ทำลายใครได้เลย ดูไปประมาณเกือบท้ายๆเรื่อง ก็เริ่มมีความแปลกๆอะไรบางอย่างออกมาละคืออยู่ดีผู้ชายคนนี้เขาก็เหมือนโดนกดดันมากๆตอนโดนแบบ
เออ
interrogate อยู่แบบอัดวิดีโออะคุณทำอย่างนี้หรือเปล่าแล้ววันนั้นคุณทำอะไรอยู่แล้วคุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับโป๊ปคุณมีความสัมพันธ์ยังไงกับเด็กผู้หญิงอีกคนนึงใน church จนสุดท้ายเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันอะเครียดมากๆ แล้วก็ระเบิดพรุ่งอยู่ดีๆ จากเป็นคนสุภาพมากๆเลยนะ บอกว่า I told you to แบบ shut the fuck up กับคนที่กำลังไอ้นี่อยู่ คือแววตาทุกอย่างเปลี่ยนภายในหนึ่งวิแบบปึ้งเป็นอีกคนนึงเลย แล้วทุกคนก็เหมือนแบบ แล้วกล้องก็ยัง record อยู่ ทนายก็เลยแบบ เฮ้ย คนที่กูเชื่อว่า innocent อะจริง
เออ
ๆ แล้วน่าจะเป็นคนที่ฆ่าโป๊ปว่ะเพราะมีบุคลิกนี้ซ่อนอยู่
อืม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 
เขาก็เลยช็อกไปนิดนึงก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการที่จะ present ในศาลว่าถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเหมือนเป็นแบบวิปลาสหรืออะไรสักอย่างก็คือเป็นจิตไม่ปกติอะ
ก็คือมี mental condition เออ
ใช่ เป็นอาการป่วย แต่ถามว่าคนนี้เขาทำจริงไหม โอเค เขามีสิทธิ์ที่จะทำจริง โจทย์ของริชาร์ดเกียร์ตอนนั้นก็คือทำยังไงให้คณะลูกขุนน่ะ เห็นเหมือนที่กูเห็นว่าตอนแรกมันเป็นคนนี้จริงๆ แล้วเสร็จพอมันโดนแบบจี้มากๆแล้วเครียดมากๆอ่ะ แม่งเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง สุดท้ายเขาทำได้ไหม เขาทำได้ โทษมันก็จะถูกคาดโทษอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาทางจิต
เออเออ
อ่ะก็ถือว่าเขาจบคดีนี้ไปได้อย่างสวยงาม วันหนึ่งนักโทษเนี่ยจะถูกย้ายที่ไปลดโทษที่เบาลง
เออ
นางก็มานั่งคุยกันที่หน้ากรงเหมือนล่ำลากันเพราะรู้สึกว่ารักเด็กคนนี้สุดท้ายคือริชาร์ดเกียร์เสือกมารู้อีกทีว่าจริงๆแล้วอ่ะเด็กคนเนี้ยไม่ได้ป่วยเลย
อืม แสดงมาตั้งแต่ต้น
ใช่ร่างที่แสดงมาตลอดคือร่างเด็ก innocent และติดอ่างคนนั้นแต่จริงๆอีตัวเฮียคือตัวจริงสนุกดีค่ะลองไปดูหนังเก่าหน่อยค่ะจบข้อที่ห้าโยนไปที่โซเลยปึ้ง
กูยังไม่จบอีกเหรอเหนื่อยมาก
สุดท้าย
ข้อสุดท้ายให้เดาเลยค่ะ โคตรง่ายค่ะทุกคน มันจะคล้องจองกับอันแรกนะคะ ว่าชอบหนังที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริงของโลกมนุษย์นะคะ
Vanilla Sky
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นเรื่องปัญหาทางจิต แต่ Vanilla Sky อ่ะบิ๊กก็ชอบนะ มันคือความทรงจำบิดเบือนประมาณนั้นเว้ยเจแต่บิ๊กกำลังพูดถึงโลกเลยเว้ย
โอเค
คือตั้งคำถามว่าโลกนี้อ่ะจริงๆแล้วยังไงวะ คืออะไรวะ โคตรคลาสสิก
อวตารหรือเปล่า
ใกล้เคียงใกล้เคียง แต่ว่าคลาสสิกมากๆ
มึงเฉลยเหอะคนดูรอ
The Matrix ค่ะ
อ้า
หน้ามึงหลอกมาก
ย Blue pill or red pill จ๊ะ
ใช่ จะชอบแค่ภาคหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นหนังที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อโลกใบนี้มากๆนะคะ คือมันจะเป็นคำถามคำถามนี้ที่ว่าโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือเรากำลังเล่นอยู่ในอะไรบางอย่าง ก็คือ Matrix อะเขากำลังพูดถึงคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกทั่วไปเหมือนที่เราใช้เนี่ยแหละ เพื่อที่จะรู้ว่าวันหนึ่งอะเขาจะต้องตื่น เรื่องนี้จะโยงกับเรื่องทางพุทธศาสนาหนักมาก คือการตื่นจากฝัน คือชีวิตที่เราใช้อยู่อะมันเหมือนกับเป็นฝันขนาดยาว แล้วคราวนี้พอพระเอกไปเจอคนที่ชื่อว่ามอร์เฟียสที่ให้เขาเลือกว่า
อืม
you จะเอายังไง เหมือนกับ Truman ด้วยเห็นไหม คุณจะทำยังไงระหว่างคุณจะใช้ชีวิตแบบเดิมทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรไป
อืม
แต่ในใจตังหงิดตังหงิดอยู่ว่าบางอย่างแปลกๆ แต่ว่าติดกับความเคยชิน ติดกับความกลัว เพราะไม่อยากจะไปเจอคนพบเรื่องใหม่เออ
ไม่อยากรู้เออ
ใช่คุณจะ take the red pill หรือ the blue pill ถ้าคุณเลือก take pill ที่ตื่นมายอมรับความจริง คุณจะพบกับความเป็นจริงที่คุณหันหลังกลับไม่ได้แล้ว พระเอกเลือกที่จะตื่นและค้นพบความจริง เพื่อที่จะรู้ตัวอีกทีนึงว่าตัวเองตื่นขึ้นมาแล้ว โลกที่ตัวเองเคยคิดว่าตัวเองมีอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย ตื่นมาอยู่ในยานอวกาศเว้ยที่มีคนเต็มไปหมดเลยอะถ้าเกิดมันเป็นแบบในคอมพิวเตอร์ก็จะมีโปรแกรมมาที่คอยเช็คว่าใครหลุดบ้างใครหลุดระเบียบใครหลุดแถวบ้าง
อืม เออเออ
แล้วมาเจอพระเอกที่เป็นคนที่หลุดโลกออกไปแล้วอะแล้วคราวนี้หลุดโลกอย่างเดียวไม่พอแม่งยังอุตส่าห์กลับมานอนใหม่แล้วกลับมากลับมา
เออ พยายามจะเปลี่ยนโลกอีก
กลับมาแหวกแนวในโลกอีกมันหลบกระสุนแบบช้าๆอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดการสู้กันเกิดขึ้นมาเลยมี element ของการที่เป็นหนังบู๊หนังแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคำถามหลักๆก็คือหนังเรื่องนี้มันก็พูดถึงเรื่องว่าเออเนี่ยชีวิตที่เราใช้อยู่จริงๆแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมนะว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นแล้วเราเองก็มี
เออเออ เออ แอคชั่นด้วย
choice มากกว่าที่เราคิดเหมือนกันในการที่เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรเงี้ย
ดีจังเลยอ่ะตอนนี้กำลังมองม่านอยู่ นี่มันคือม่านจริงหรือเปล่านะ
มันก็จริงในแบบของเราแหละ
อ๋อโอเคจบแล้ว
ใช่ เจอแล้วนะคะสำหรับหนัง
ค่ะ
top ห้าของเรารวมกันเป็น top สิบ ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยกันมาขอบคุณมากที่สุดคือเด็กตัดที่น่ารักนะคะและมีความอดทนกับการที่ฟังพวกเราพล่ามนะคะ
เยอะมากจริง
เยอะมากมาจนถึงตอนนี้นะคะก็เจอกันใหม่คราวหน้ากับยิบย่อยได้ใครอยากจะดู top favorite อะไรของเราอีกเรารู้ว่า อี พี นี้มันดู dark ไปนิดนึงถ้าเกิดใครพี่คะหนูขอดูเป็นแบบ
ๆอืม
top สามหรือ top ห้าที่เป็นสไตล์หนังเบิกบานหนังน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีให้ได้
แบบ rom-com อะไรอย่างนี้
rom-com คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเดินต่อไปได้เว้ยเพราะไม่เพราะไงไม่งั้นกูจะตายเพราะกูเครียดจริงๆนะ
ค่ะ ล้ำลึก จริง
จริงๆจริงๆ rom-com
ดูแบบนี้ได้ไม่ถูกโอกาสหรอกไอ้เหี้ยไม่ไหวจะอ้วก
ใช่ไม่ไหวหรอกแล้วก็ อี พี หน้านะคะอย่างที่บอกไปนะคะเราจะมาดูกันว่าทีมโปเกมอนของยิปโซคืออะไรค่ะ
ยังคิดอยู่อีกเหรอลืมไปแล้ว
<laughs> โอเค เจอกันใหม่กับ
ยิบยาย